สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมฉลามนะครับ แต่อ่านไม่ออก วันนี้ผมก็จะมาสอนโกงเกมนะครับ เกมชนิดนี้เกมหนุกมากครับผม แป๊บเดียว มาละ เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากเด็กๆชอบเล่นนะครับ มาต่อนะครับ นี่ครับเห็นตังค์ไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้นี่ให้ดู ผมจะสอนโหลดทีหลัง 1 4 1 0 0 0แล้วก็70ใช่ไหมครับ 70 4 6 9 4 6 9ต้องมีรูทด้วยนะครับ คุณคงจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับรูทครับผม แล้วกด อันนี้มันจะขึ้นที่พวกนี้นี่เนี่ย อะไรเนี่ยสักอย่างเลยครับ กดเข้าไป มาแล้วมีเนี่ย ลองกดเอา ง่ายแค่เรียนนะ กดไปครับซื้อไปซื้อไป เหลือเท่าไหร่ ข้างหลังเราเหลือ9อันไหนมี9บ้าง 0 6 9 0 6 9 0 6 9โอ้มีเหมือนเราสองอันอันนี้ข้างบน ของเราจะอันไหนไม่รู้ไป ซื้อใหม่ซื้อใหม่ ซื้อใหม่แล้วมาดู นี่ครับของเราอยู่ตรงกลางใช่ไหมสี่โอ้ย เป็นวายกระไหลกระเลดเลยกู แล้วก็ทำไปหมดนี่นะครับ ทำไปหมดนี่แหละ ไม่งั้นจะได้อันไหน เหลือ67นะครับ เอ้ย678แล้วนะ เยอะไป เดี๋ยวเราก่อน ต้องมาหน้านี้ถึงจะนี่ได้ นั่นไงครับเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะมาสอนเพชรอีกครับ เพชรก็ ง่ายนิดเดียวครับ ที่เดิม กดใหม่เพิ่มใหม่ คุณจะเพิ่มก็กดไปที่นั่นใหม่นะครับ 9 9 9 9 9 9 9 9 9โอเคไป ไปซื้อ ได้เหมือนเดิมนะครับผม นะครับเพิ่มอย่างรวดเร็ว สบายเบือสดือโบ ครับผม การเพิ่มเพชรนะครับง่ายๆครับ กดออกก่อนครับ ไม่ใช่สิ กดผิดกดผิด กดนี่ กด